ยอมขอบตาดำเพราะนอนดึกดีกว่าเสียความรู้สึกเพราะคนหลายใจค่ะ
โอ้โห มันต้องแบบนี้
<laughs> แบบมันมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่สวยกว่าเราแบบสวยมากสวยจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม มีไอจีไหม
มี
ถามดูถามดูถามดูแสดงว่าเป็นดาวประจำกลุ่ม
<laughs> ไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกัน
คือผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะฮะว่าคนที่จะเรียนถาปัตย์ได้ จะมีคำถามแรกที่ถูกสัมภาษณ์ ก่อนเข้าเรียนถาปัตย์คำถามที่ทุกคนต้องโดนคืออะไรคะ
คุณนอนดึกได้หรือเปล่าคะ
เคยไม่นอนมากสุดกี่วัน
สองวันค่ะ
ตายแล้ว สุดปัง
ปัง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 ปี
Live Live Room เปิดห้องส่องสด
ต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะครับ น้องแอนดา จิดาภา
สวัสดีค่ะชื่อแอนนาจิดาภาปรับหงส์นะคะจากเทคโนตีนดอยค่ะ
ปูพื้นฐานมาก่อนไหมฮะ หรือว่ารู้ไหมว่าตัวเองจะชอบอยากจะเข้าสถาปัตย์รู้ไหม
เอ่อตอนแรกเราไม่ได้สนใจสถาปัตย์เลยก็คือเราสนแค่ว่าเราชอบวาดรูปอะไรพวกนี้ค่ะอ่านการ์ตูนด้วยทีนี้คุณพ่อเนี่ยเป็นคนแนะนำว่าเออถ้าชอบแบบนี้
อืม อืม ครับ
ลองสถาปัตย์ดูไหมยังไงก็สายงานเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับการทำงานของคุณพ่ออยู่แล้วเหมือนเราก็ได้หัวข้อในการแบบเราเออเราจะสมัครตรงนี้แล้วเราต้องทำยังไงบ้างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
แล้วเราก็เลยไปลองดูหนังสือมาก่อนหนังสือเตรียมสถาปัตย์อะค่ะ
ครับ
ซื้อที่ บี ทู เอส เงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ทำตามทำโจทย์แล้วทีนี้เราก็ไปสอบ
มันเป็นไหมฮะคนอยากเรียนสถาปัตย์ต้องเรียนสายวิทย์คณิตถึงจะเรียนสถาปัตย์ได้
อ่าแล้วแต่ค่ะเพราะว่าสถาปัตย์เนี่ยมันมีแต่สาขาด้วย
อืม
ค่ะอย่างสาขาที่หนูอยู่เนี่ยคือสถาปัตย์ภายใน
ค่ะ
สถาปัตย์ภายในมันไม่ได้เน้นในเรื่องของแบบการคำนวณอะไรมากขนาดนั้นเพราะฉะนั้น
ไม่ได้ใช้เลขเยอะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นสายศิลป์นะเข้าได้อยู่แล้วแต่ถ้าเป็นสายแบบสถาปัตย์หลักโดยตรงเนี่ย
อืม อืมอืม อืม
ต้องเน้นว่าเป็นสายวิทย์คณิตค่ะ
เราถึงจะว่า support กันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นยังไงบ้างตอนนั้นเข้าไปคือกระโดดคือจากสายสามัญเข้าไปสู่สายอาชีพ
ใช่ค่ะ อืม
เป็นยังไงมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นปรับตัวยังไงบ้าง
คือเพราะว่าโรงเรียนที่หนูอยู่เนี่ยมันเป็นโรงเรียนแบบกินนอนที่นั่นเสาร์อาทิตย์ค่อยกลับบ้านแต่ว่าจันทร์ถึงศุกร์อ่ะก็คือจะอยู่ที่นี่ก่อนมีหอพักให้
อืม อืม อืมอืมอืม
และทีนี้เราก็ต้องมาปรับเปลี่ยนว่าอ่ะเตรียมสถาปัตย์ที่นี่แล้วก็ยังเป็นปวชอีกเนี่ย
ครับ
มันก็เรียนไม่เหมือนสายสามัญอยู่แล้วเงี้ยค่ะ
อืมอืม
สายสามัญเนี่ยก็คือเช้าเรียนแล้วก็เย็นกลับบ้านแต่ของที่นี่เนี่ยก็คือเช้าเรียน
ค่ะ อืม
ถ้าบ่ายไม่มีเรียน
อืม
ก็คือก็ทำงานต่อแล้วก็ตอนเย็นก็กลับหอแล้วก็วนลูปอย่างนี้ไปค่ะ
มันเครียดไหมพี่ถามหน่อยตอนอยู่ในนั้นตอนช่วงปวชในช่วงเตรียมถาปัตย์
อ่าแรกๆเราคิดว่ามันสบายเพราะว่าเอ้ยเหมือนไม่เหมือนเรียนสามัญทั่วไปแต่ที่นี่คือเขาเรียนเหมือนมหาลัยบางวันมีเรียนแค่ช่วงเช้าตอนบ่ายแบบอาจจะเป็นกิจกรรมนันทนาการเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
พอเรียนไปเรื่อยๆอ่ะงานมันก็ยิ่งเยอะใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
ก็เราก็รู้อยู่แล้วว่ามหาลัยมันก็คงจะยากเหมือนกันเริ่มเขวตอนม ห้าคืองานมันมาปึ้ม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 แล้วตอนนั้นมันก็ต้องเรียนควบกับสามัญอีกก็คือเรียนคณิตศาสตร์ด้วยฟิสิกส์ด้วยบางคนก็ถึงขนาดเกรดร่วงเลยก็มี
อืม ถ้าคนเรียนเตรียมสถาปัตย์อย่างเงี้ยมันง่ายกว่าคนที่เรียนสี่ห้าหกปกติไหม
ถ้าพูดตรงๆก็คือเหมือนเราแค่ได้เริ่มเรียนก่อนคนอื่นเฉย
อืม
ยังไงเราก็ต้องมาสอบเตรียมด้วยกันอยู่ที่ว่าใครเริ่มก่อนใครเริ่มหลังเฉยๆใช่ค่ะ
อืมอืม คือว่าได้เปรียบชาวบ้านเหมือนไปสถานการณ์จริงๆเลยหลังจากเข้ามหาวิทยาลัยปรับตัวยากไหม
ไม่ยากเท่าไหร่แต่มันจะมีแค่ปัญหาเรื่องเพื่อนเฉยๆเพราะว่าเราเรียนด้วยกันมาตลอดแต่ละคนแยกย้ายไปอยู่กับเขาอยู่หอพักด้วยกันมา
อืมอืม อ๋อมีความผูกพัน
มันเหงาไงใช่ค่ะ
น้ำตาซึมไหมน้ำตาซึมไหม
ตอนนั้นแบบร้องไห้แบบโอ๊ย
สมัครใจประกวดเป็นดาวถาปัตย์หรือว่าโดนบังคับเอาตอบตรงๆไม่ต้องกลัวรุ่นพี่
อ่าโดนบังคับมาค่ะ
โดนบังคับถูกโหวตใช่ไหม
ค่ะคือเพื่อนเนี่ยช่วยกันโหวตคือหนูเป็นคนสายตาสั้นช่วงนั้นหนูไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์เหมือนตอนเนี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วทีนี้หนูก็เลยใส่แว่น
อืม
แล้วเหมือนเขาเหมือนเพราะว่าแบบเพื่อนที่เคยอยู่กับเราด้วยอ่ะเขาอยู่ในคณะเดียวกันเขาแบบอันนาเลยอันนาเลย
อืมอืม คือผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะฮะว่าคนที่จะเรียนถาปัตย์ได้จะมีคำถามแรกที่ถูกสัมภาษณ์ก่อนเข้าเรียนถาปัตย์คำถามที่ทุกคนต้องโดนคืออะไรคะ
คุณนอนดึกได้หรือเปล่าคะคือเพราะว่าการทำงานของเราเนี่ยมันเน้นในเรื่องพลีร่างกายชีวิตตัวเองเพื่องานโดยเฉพาะ มันเป็นงานแบบงานชนงานชนงานสั่งวันนี้ต้องได้พรุ่งนี้วันนี้ต้องได้พรุ่งนี้
อ่า โอ้โห
แล้วมันไม่ใช่มีแค่วิชาเดียว
เออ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 
เราก็ต้องเจอกับววิชาแบบเนี้ยไปอีกห้าวิชา ตอนนั้นเราก็ก็แค่นอนดึกเองเล่นเกมมันก็ชิลๆอยู่แล้วเรายังไงเราก็เล่นเกมวันต่อวันอยู่แล้ว
เล่นเกมฉันก็ผ่านมาแล้วภาษาอะไรกับนอนดึกแล้วเป็นยังไงฮะต่อไปแล้วแล้วชีวิตจริงปัจจุบันหลังจากนั้น
ใช่ โอ้ยคิดผิดมาก <laughs> ถ้านอนดึกตอนนั้นกล้าพูดว่าประมาณอ่ะตีหนึ่งตีสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางวันแต่ถ้าตอนนี้ที่แบบหลังจากเรามหาลัยแล้วจริงๆอ่ะสองวันก็ยังไม่ได้นอนก็มีนะคะ
อืม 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 ฮะเคยไม่นอนมากสุดกี่วัน
สองวันค่ะ
ตายแล้วสองวันทำอะไรวันนั้นน่ะ
ทำงานสองวันติดเลยค่ะเราเราเรียกช่วงนี้ว่าช่วง deadline ค่ะ
เจอปัญหาอะไรบ้างที่แบบยกมาเป็นตัวอย่างเพื่อให้คนที่ได้ฟังรู้สึกว่าเอ้ยเออถ้าฉันจะเรียนถาปัตย์ฉันต้องเตรียมใจว่าจะประมาณนี้นะ
คณะเนี้ยค่ะ
อืม
เราจะต้องมาเจอกับความกดดันทั้งคำพูดของอาจารย์เพราะว่าเราเขาอยากให้เราแบบปรับตัวให้ได้เวลาทำงานจริงอ่ะมันมันยิ่งกว่านั้นเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาทำงานเนี่ยคือมันก็เหมือนกับเราทำงานจริงๆเงี้ยค่ะเช่นสั่งวันเนี้ยต้องได้วันนี้นะถ้าไม่ได้ผลก็คือจะได้ศูนย์ถ้าเรารับงานมาจากลูกค้าแล้วลูกค้าไม่ได้ตามนั้นเนี่ย
อืม อ่า ครับ ครับ อืม อืม ครับ อืม
มันเสียจรรยาบรรณในการทำงานมากๆใช่
อ๋อความรับผิดชอบ ฝึกไว้ตั้งแต่ช่วงเรียนมหาลัยเลย
ความคิดอย่างหนึ่งก็คือแบบโอ๊ยทำไมฉันต้องมาเหนื่อยกับอะไรแบบนี้มากๆสิ่งที่แบบช่วยพยุงมากๆก็คือเรื่องของแบบเบื้องหลังก็คือพ่อกับแม่บ้างให้กำลังใจแบบที่ได้ยินบ่อยที่สุดก็คือแบบไหวไหมถ้าไม่ไหวอะกลับมากลับมาพักก่อนก็ได้นะเงี้ยหรือถ้าแบบอยากจะสู้เมื่อไหร่เงี้ยเดี๋ยวพ่อกับแม่อะจะช่วยด้วยเงี้ยค่ะ
อืม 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 โอ้โหปรบมือให้เลยคุณพ่อคุณแม่นี่สำคัญนะครับถ้าอยากบอกคุณพ่อคุณแม่คนอื่นล่ะ
อยากจะให้เข้าใจว่าแต่ละคณะหรือแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วไม่สามารถบอกได้ว่าแบบครอบครัวอย่างนี้ดีแล้วหรือยังไงแต่ว่าก็อยากให้ support กันมากกว่าไม่ใช่มาบอกว่าทำไมถึงไม่เป็นแบบนั้นทำไมไม่เป็นแบบนี้เพราะว่าแบบคนที่เราเรียนจริงๆแบบลูกเขาอ่ะอาจจะเจอบางอย่างที่มันรุนแรงมากกว่านี้มาก่อนแล้วก็ได้
ครับ อืม อืมแอนนาครับบอกหน่อยพฤติกรรมที่จะเข้ามารู้จักเป็นเพื่อนแอนนาที่แอนนาชอบแล้วก็ไม่ชอบคือ
เราชอบคนชวนคุยค่ะแล้วก็ถ้าเล่นเกมกับเราได้ก็จะดีมาก
ครับ อืมอืมอืม
แต่เราไม่ชอบคนที่แบบเหมือนเรามาจู้จี้จุกจิกมากกว่าอย่างเงี้ยใช่
วุ่นวาย อ่าเยอะของแอนนาคือยังไง
คือสมมติว่าเราเรามีเวลาทำงานไงคะ
ครับ
เออแล้วเขาก็จะแบบเอ้ยทำไมไม่ตอบเราทำไมไม่คอกันหรอไม่ว่างหรออะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าอ่าอ๋อเยอะใส่
ใช่ค่ะ
ไม่รู้จักเวลาเวลาอะไรคนทำการทำงานหาเงินหาทองส่งอาจารย์หาคะแนนเดินเข้าไปเจอแถวหน้าเทคโนเนี่ยทักเลยได้ไหมถ้าไม่รู้จักเลยอะ
<chuckles>
แอนนาแอนนาจิดาภา
เราคงจะแบบเฮ้อใครอะแต่ก็แบบยิ้มยิ้มให้อย่างเงี้ยค่ะ
ยิ้มให้นะครับแอนนาพี่เป็น เอฟ ซี แอนนาติดตามมานานแล้ว
อ๋อขอบคุณค่ะ <chuckles>
จบแค่นั้น
จบค่ะ
ควรจะเข้าประโยคไหนถึงจะได้คุยยาวกว่าเดิมถ้าไม่รู้จักเลยถ้าแบบเดินแบบผ่านๆเลยอะ
อ๋อก็คงจะแบบเออติดตามมาจากทางไหนแล้วแบบเออเราแบบเหมือนเราชวนเราคุย
Live Live Room เปิดห้องส่องสด